สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็น้านาย ชาแนลก็ มาเอาหญ้านะครับ เนื่องจากหญ้าสวยหญ้างามเหลือเกินนะครับ ฝนตกใส่ วันนี้ก็ใส่เสื้อกันฝนนุ่งกางเกงกันฝน เพราะว่าต้องนั่งด้วยนะครับ นั่ง ใช้ อุปกรณ์อยู่ไหน นี่อุปกรณ์อยู่ไหนเอ่ย อุปกรณ์ วันนี้ใช้เคียวนะครับ เนื่องจากว่า ฝนตก แล้วดินมันเหนียว ใช้จอบขูดไม่ได้นะครับ ดินที่นี่ จะคล้ายๆเป็นดินทรายปนดินเหนียวนะครับ ถ้าฝนไม่ตกใส่นี่ถากง่ายครับ แต่ถ้าฝนตกนี่โอ้โหยากมาก อ่ะก็เชิญ FC ชมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวทำงานไปด้วยเนาะ เพราะว่า 5:30แล้วจะเที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะได้เวลากินข้าวแล้วล่ะ ครับเอาให้ตกหน้าก่อนนะครับ ถึงจะไป เอาให้ตกหน้าก่อนแล้วจะไปกินข้าว สนุกดี สนุกดีครับสนุกดี FC ท่านใดว่างๆขอเชิญนะครับ มาช่วยน้านายด้วยนะครับทำคนเดียว ทำไปเรื่อยๆนะครับ นั่งในป่าหญ้าเลย ส่วน FC ท่านใด ที่ทำเกษตรอย่างผมนะครับ หากท่านมีสูตรอะไรดีๆก็แนะนำได้นะครับ เพราะว่าผมก็ต้องศึกษาอีกเยอะเหมือนกัน ทดลองผิดบ้างถูกบ้าง นะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยว ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอทำงานก่อนนะครับผมสวัสดีครับ